เคยไหมคะ ในวันที่เป็นวันหยุดไม่อยากออกไปไหน อยากอยู่บ้านเงียบๆ คลุกอยู่บ้านทั้งวัน แล้วไม่ต้องทำอะไรมาก นอกจากกิน กินแล้วก็กิน กินไปเรื่อยๆ ให้มันหมดวันไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่แม่จะทำแบบนั้น เลยจะทำเมนูสังขยาฟักทอง แล้วก็สังขยาเผือก เอาไว้ทานในวันหยุด อร่อยจุกๆไปเลยค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้องเตรียมวัตถุดิบต่างๆก่อน สามารถปรับรสได้ตามความชอบนะคะ เดี๋ยวแม่จะวางไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่ฝนก็จะนำเผือกค่ะ วันนี้ใช้เป็นเผือกหอม เพราะว่าเผือกหอมมีความหอมสีสวยแล้วก็เนื้อแน่นดีด้วย เสร็จแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกเปลือกออกค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะคันได้ เพราะว่าเผือกมียาง ต่อไปก็นำมาหั่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆ แนะนำว่าไม่ควรทำชิ้นใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสุกยากค่ะ อ่ะ พอเสร็จแบบนี้แล้วก็จะไปหั่นฟักทองกันบ้าง แม่ฝนก็จะใช้ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ใครมีฟักทองอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกก่อน แล้วก็ปอกเปลือกออก ฟักทองไม่ต้องปอกเปลือกออกให้หมดก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเปลือกฟักทองก็จะทำให้ฟักทองไม่เละเวลาที่สุกแล้วนั่นเองค่ะ หั่นเป็นเส้นบางๆ แล้วก็ซอยนะคะ เหมือนกับเผือกที่เราทำเมื่อสักครู่ ได้ปริมาณตามที่เราพอใจแล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ หน้าตาเผือกกับฟักทองที่เราหั่นซอยแล้วจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ฝนก็จะมาเตรียมซึ้งนึ่งกัน ก็จะเตรียมแม่พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้เป็นแม่พิมพ์อลูมิเนียม เป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ ใครมีเป็นถาดก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ใช้ใบเตยรองที่ซึ้งก่อนนะคะ แล้วก็นำเผือกกับฟักทองที่หั่นซอยเอาไว้ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เอาให้ประมาณสักค่อนๆถ้วยก็พอ เสร็จแล้วก็นึ่งให้สุกค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ช่วงระหว่างรอเราก็จะมาทำเนื้อสังขยากัน แม่ก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวตามด้วยเกลือแล้วก็กะทิ วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยไข่ วันนี้แม่ฝนใช้เป็นไข่ไก่นะคะ มีคนถามค่ะว่าสังขยาใช้ไข่ไก่ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยเนื้อก็จะแน่นแล้วก็เนียนกว่านั่นเองนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าเราใช้ไข่ไก่แล้วเราอยากให้เนื้อสังขยาแน่นๆเนียนๆเนี่ยเราสามารถใส่เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คืออีกเทคนิคนึงเหมือนกัน แต่วันนี้แม่ฝนจะไม่ใช้ก็ใช้แค่นี้ค่ะ ทีนี้ก็นำใบเตยนำมาคั้นคลุกเคล้าให้เนื้อสังขยาเข้ากันจนเป็นเนื้อครีมมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเวลานำไปนึ่งเนี่ยสังขยาจะได้เนื้อเนียนๆ แล้วเราก็นำมากรอง แม่ฝนกรองประมาณสักสองครั้งนะคะ ก็จะมีฟองบ้างก็ตักออกได้ หลังจากนั้นเผือกแล้วก็ฟักทองที่เรานึ่งไว้ก็สุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เนื้อสังขยาลงไปเลย เทลงไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่าพอเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา ถ้าเกิดว่าเวลาเรานึ่งเนี่ยเรากลัวว่าไอน้ำจะหยดลงไปในสังขยาของเรา สามารถที่จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ มัดที่ฝาซึงก็ได้นะคะ วันนี้แม่ฝนไม่เป็นไรไม่ซีเรียสก็เลยไม่ได้ใช้ เสร็จแล้วนึ่งไปประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ขนมแม่ฝนสุกแล้วค่ะ ก็จะตักออกมาก่อน แล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเสิร์ฟ เนื้อสังขยาจะได้แน่นๆน่าทาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ฝนหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ฝนจะพาทำเมนูอะไร ฝากติดตามด้วยจ้ะ บ๊ายบาย